สวัสดีปี3เทอม1ค่ะชาวช่อง เดี๋ยววันนี้น้องเนทจะพาไปเรียนวิชา อะไรอ่ะ ใช่ วันนี้มีเรียนแบก มีแบกภาคปฏิบัติเนาะ ตอน <coughs> 8 โมงถึง10 โมง แล้วก็10 โมงถึงเที่ยงเราว่าง แล้วก็ประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองเรามีเรียนเลคเชอร์ของแลบ ของแลบ hemato 2เพราะ hemato 1เราเรียนไปแล้วเนาะ แล้วก็บ่ายสองถึง5 โมงเย็นเรามีเรียนแลบของ hemato 2 <coughs> ไปดูว่าจะเป็นยังไงนะคะชาวช่อง ตอนนี้หลังนี้อยู่ในห้องซาน่า เรามาประเดิมเปิดคลิปในห้องนี้เลยละกัน เพราะถ้าลงไปเดี๋ยวไม่ได้เปิดแล้ว
เธอบอกว่าฉันคนนั้น ลูกท่า แมนมาก
นี่กี่โมงอะ50พอดีไป
เยี่ยม ทำเวลาดีมาก
ทำเวลาได้ดีมาก
เช
ค่ะ
ปุยปุย ห้องแลบเทคนิคการแพทย์
แล้วโซน่าแมวเขาเตือนกันฝนไหมเหรอ
หยุดอยู่ในง้อเราลืมหยิบเมื่อคืนเราตั้งไว้ที่ซ่องนั้นอะ ซ่องเหรอ ซ่อง เธอบอกว่าเราจอดรถริมสุดเลยค่ะมีคนจอดข้างๆเราออกไม่ได้
ริมคือริมฝั่งนู้นเหรอ
นู่นตรงไปเรื่อยๆเลย เพราะคนนั้นเขาจอดเบียดมากจนเราเข้าไม่ได้อีกแล้ว
แต่เมื่อวานเราก็มาเอามาม่าอยู่นะเราจำได้
ใช่ใช่ตอนนั้น เมื่อคืนเราเอาของไปให้จี้กับของไปให้เพื่อนเราอะ
อ๋อ
เอามอไซค์ออกไป
แล้วโซน่าไปให้ตอนกี่โมงแล้วอ่ะ
3 ทุ่มได้แล้วมั้ง กว่าหลังกินข้าวหลังเล่นอะไรเสร็จไป อืม
นั่นไงรถ
อุ้ยเราดูสะอาดขึ้นเนาะ
<laughs> เมื่อวานฝนตกด้วยแหละ
มันดูสะอาดอะมันดูโอเค ดูเป็นรถคนหน่อย
น้ำฝากเครื่องกันฝนไว้ใต้เบาะได้ไหม
ได้ นี่จะใส่ใต้เบาะมันไง อีดอก
ตรัดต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 ัด หมวกกันน็อก
ขี้เกียจ กลัวโดนขี้นกต่อยเนี่ย ใส่ได้ไหมวะ
มันติดผมอ่ะ เรียบร้อย พร้อมไปเรียนแบก
ไม่จุบอ่ะ
<laughs> ได้
ไม่จุเพราะว่าเดี๋ยวมันชนอ่ะ ไม่เป็นไรตั้งในกระเป๋า แล้วก็ให้อาย ใส่กระเป๋าเลยนะ เยอะหนักเลยนะ ไม่หายใจไม่ออก
ไม่เกินจริง อุ้ยมันติดไอ้ข้างๆ
ใช่ ได้เลย
ขึ้นได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ สภาพ
ดูลำบากมาก
เรียบร้อย
ตึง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 
วิชาแรก8 โมงเช้า
วันนี้ดูเงียบๆนะเหมือนไม่มีคนเรียน8 โมง
เออ หรือว่าคนเรียนเช้าน้อยวันนี้
เป็นไปได้นะ
ไม่เขาไปกองรวมกันตรงนู้นอะตรงที่ขึ้นรถที่ลานไซอะ
อ๋อ เออแต่รถน้อยนะ
เออ
ปกติต้องวุ่นวายไม่มีคน
จริง สงสัยมีเรียนเช้าน้อยจริงๆแหละ พอใส่แมสแล้วมันขัดมากเลย
จริงด้วยเขามากองตรงนี้เยอะ
ไปเรียนสถาปัตย์
อันนี้นะ
กันตอนเช้า
เอาพี่อะไร
เช้านี้แดดไม่ร้อนนะ น่าเป็นเพราะฝนตกแหละเมื่อคืน
วันนี้ก็น่าจะฝนหรือเปล่าเมฆเยอะมากเลย
เออ
คนน้อยมาก
คนน้อยมากเลยอะเรามาเรียนถูกวันปะ <laughs>
วันนี้เราก็หายถูกแล้ว
ทำไมไม่มีคณะเราเลยอะ
เออมันดูเงียบจริง
ดูดิ
มันดูเงียบเหงาเนอะแปลกๆอ่ะอุ้ยเขาทำทางใหม่แล้ว
เขาอะไรนะ
เขาทำทางใหม่
ไม่มีคนเลยอะ
มันเงียบๆอ่ะแปลกๆนะ
แปลกจริงนะ
ไม่คุ้นรถใครด้วย เรามาถูกห้องถูกแลบถูกวิชาถูกวันใช่ไหม
เหมือนจะถูกอะ แต่ก็แปลกๆอะอยู่ไม่มีคน
อ๋อเจอละ
เจอใคร โอเคเรียบร้อย ฝากไอ้นี่หน่อยได้ไหม หัว
เช็ดขี้ตา
ปะ
อ่ะ
เราไม่ได้ทำโฟลชาร์ตมาไม่ได้ส่งโฟลชาร์ตใช่ไหม
ไม่ส่ง ตามติดชีวิตนส ทนพปะ
เออใช่
เออนสทนพยังจำชื่อย่อตัวเองไม่ได้ เชิญมอบกล้องครับ
หรือว่าเรามาช้าเกินหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้ แต่ไม่เช้าแล้วนะ
เอออีก3 นาที
เออ
อุ้ย
นี่เนทพาทัวร์
ก็อยู่แล้ว
เราอยู่กลุ่ม
ทำไมไม่มีคนเลยวะ
ว่าอินเตอร์นะ
ที่มาเราไปอยู่ไหนแล้วอะ
เดี๋ยวถามไอ
เราถูกห้องไหมอันนี้มันจะอีก3 นาทีจะเรียนแล้วอะ
เดี๋ยวเราไปสอบ
เดี๋ยวไปเดินข้างหน้าไหม งงนะ
งง
แล้วว่าไม่ใช่ห้องนี้อ่ะ มันคือห้องนี
นี่ไง้ เราต้องเข้าฝั่งนู้นเปล่า
สภาพ ทำไมเราเครียด
เชื่อไม่มันแบบเรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้ทำแลบกันนานจนแบบมันลืมอ่ะ นึกออกไหมมันแบบ
จริงลืมการใช้กล้อง
ใช่
นี่กึกกักกึกกักทำไม่ถูกก็ต้องทำยังไง
เราอะลืมการ streak มันต้อง
หมุนหมุนไป
streak ยังไงว่ามันต้องไปแนวไหน
อ๋อที่ขีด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 
ใช่ ลืมหมดเลยอะ
แต่สติ๊กนี่ไม่มีคะแนนใช่ไหม
ไม่มีรู้สึกแล้วเราลืมการลนอันนี้ด้วยอะ
ลนอะไร
ลนปากไอ้นั่นอะปากเชื้อ mix อะที่แบบต้องถอดฝั่งนี้ใช่ไหมเรานั่งถอดอย่างเงี้ยแล้วแกก็ขำเราบอกว่า
อืม เออ <laughs> นี่กึกแล้วก็ตืดตืดแล้วก็
ใช่ ใช่มันต้องทำอย่างนั้นแต่เราลืมไงว่ามันต้องไปนี้เราแค่ว่าทำอย่างนี้ทำอย่างเงี้ย
หยดใช่
แบบเราจำที่ฝึกงานที่เราดึงแค่อันเนี้ยเออแต่จริงๆมันไม่ใช่ไง
อีทอีทก่อนนะคะชาวช่อง เมนูไข่เจียวร้านเดิม ไข่เจียวชื่อร้านอะไรนะนูราซารีน่า
ถ้าอ่านตามอิสลามก็นุชซารีนา
นุชซารีน่า แต่ถ้าอ่านภาษาไทยคือนูราซารีน่า
<laughs> มันอ่านต่างกัน
กินข้าวตอน10 โมงอ่ะใช่ไหม10:15
10 โมงแล้วตอนนี้ใช่10:19
10:19โอเค
พูดแบบ
อีทอีทก่อนละกัน ไข่เจียวเจ้า อืม อร่อย ไข่เจียว25 บาทเอง
จะตายก็ไม่ไปจะตายก็ไป
อะไรอ่ะ อุ้ยเนท
เน็ตไทย
เธอถ่ายทำไมฉันอุบาท ไม่ถ่ายตอนที่เขามา
โอ้ตอนนั้นน่ะไม่ทันได้ถ่ายหรอกมัวหาอยู่
ใช่ใช่ใช่
เนทพัฒนาขึ้น
ทำไมเพื่อนไม่ได้เก็บ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ก๊อกก่อยแล้ว
เพื่อนรีบไปสอบ
<laughs>
มันมีตั้งนานแล้วมันเป็นยูทูบเบอร์อังกฤษ
เอาจริงเหรอ
จะเสร็จกี่โมงนะ
ไม่มีลิฟต์รู้สึกอยู่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ของคุณพี่
ผมเราเอง
ลิฟต์ไปแย่งอากาศมาเหรอ
ไปตลาดใช่ไหมวันนี้
ไปจ้า
ไม่จอยเหรอ ไป
กินลองกินร้านนี้ไหมมาม่าเกาหลี เห็นใน TikTok
ไม่มีตังค์อะมาม่าเกาหลีที่ตลาดเหรอ
เออก็เป็นห่อไข่แบบห่อไข่
อ๋อเออเห็นเหมือนกัน
เฮ้ยตลาดมีมาม่าเกาหลีด้วยเหรอ
มี
ห่อไข่
ใช่
มาม่าห่อไข่
มันเป็นเหมือนออมเล็ตอะแล้วก็มีมาม่าเกาหลีข้างใน
ออมเล็ตโบ
สอบแบกเราสามารถดู iPad ได้ไหม
เออไปกลุ่มนี่เขาถามอะไรบ้างอะ ตอบ
ขอคำถามนี้แป๊บนึง เพื่อนดูแบบสตันว่าแบบจะตอบอะไรดีวะ
เอาไปกลุ่มมาถามคำ
มันคือคำถามท้ายบทมันมีคำถามอยู่ใน
อ๋อ
report อ่ะมันจะมีคำถามอยู่ ของเราเครียดอ่ะกลับไปเตรียมได้
แล้ว
ย้อมสีไม่ดี
เราดูไอ้นั้นได้ไหมอ่ะ
โอ้เรากลัวเพราะเมื่อวันนั้นที่เรา
ดูได้ดูได้
แบบเวลาเราดูสองกล้องแล้วจะสอบอาจารย์อ่ะเราสามารถดูแท็บเล็ต
ทำเรายังไม่ได้ดูกล้องเลย
เอาเรายอม
ได้ไหม iPad ได้
เอ็ง
ได้ยังอะ
เอ็งได้เก็บสไลด์ไว้ไหมขอหน่อยได้ไหม
ตอนสอบดูไม่ได้
เทหมดแล้วค่ะ
กลับบ้านเหรอ
เทหมดแล้ว
แล้วต้องตอบว่ายังไงอ่ะ
ก็ตอบว่า gram positive
แล้วถ้าเกิดว่าสไลด์เรา
cocci in culture
แล้วถ้าเราไม่มีอ่ะ
มันแบบหาอะไรไม่เจอทำยังไงอ่ะ
ใช่
หาไม่เจอก็
ขอสไลด์เพื่อนเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ก็ต้องทำให้มันหาให้เจอ
ขอสไลด์เพื่อนไม่ได้เหรอ
ต้องทำสไลด์ตัวเอง
อาจารย์ว่าต้องทำให้มันหาให้เจอ
ไม่แต่คือแบบว่ามันทำไม่ทันไงวันเนี้ยที่เรียนอ่ะแล้วแบบว่าพอดูเสร็จใช่ไหมอาจารย์ก็แบบว่าหมายถึงว่าพอเราดูในสไลด์ของตัวเองมันไม่มีแล้วก็เลยไปทำใหม่พอทำใหม่มันทำไม่เสร็จอ่ะ มันเสร็จอะแต่ว่าเราไม่ได้ส่องกล้องทีว่ามันเห็นไม่เห็นน่ะ
อ่า อ๋อ
ต้องหาบริษัท
แต่เราส่งไป
แต่คิดว่า
แต่รู้สึกว่ามันมีให้ทำก่อนไหม
ทำเห็น ใช่ใช่พรุ่งนี้ใช่วันนี้ให้ทำ
ให้ทำใหม่อีกรอบนึงเหรอ
ใช่อ๋อจริงเหรอ
ใช่
ก็เห็นเพื่อน
เห็นเพื่อน
ข้าวของเราอ่ะเพื่อนก็ทำกันหลายคนอยู่นะคนที่ทำอย่างเงี้ย
ใช่
คือ
แบบเพื่อนเพื่อนยังไม่ได้ย้อม
ใช่
เพื่อนเหมือนเพื่อนตากไว้ก่อนแล้วค่อยมาย้อม
เพราะว่าเหมือนพรุ่งนี้ก็คือเรียนไปแล้วคาบนึงใช่ไหม
นั่นไง
ใช
อ่า
เพื่อนกำลังทำอ่ยู่
ก็คือคาบพรุ่งนี้ก็คือเราต้องมาอ่านผล plate อ่ะ
เอาเพื่อนกำลังทำอยู่เหรอใช่กำลังโดนถูกนะ
ไอที่เรา streak ไปอ่ะต้องมาอ่านผลแล้วก็ทำสไลด์
แต่ว่ามีอาจารย์อยู่ใช่ไหมใช่
ไม่มันมีเวลาอยู่มันมีเวลาอยู่
มันมีเวลาใช่มีเวลา
มีเวลาเหลือ
อะไรเนี่ย
แบบรีบๆทำอะ
คือเวลาก่อนจะเริ่มเรียนเหรอหรือว่ายังไง
อัน streak อะให้เสร็จ
ก่อนจะสอบ
อะงง
ไม่มันจะมี
ก่อนสอบเหรอ
เวลาเออใช่เวลาก่อนสอบ
เพื่อนทำอยู่นะ เมื่อกี้เพื่อนลมหลุบเผาไฟอยู่
ใช่เพราะมันต้องทำจากเชื้อต่อ
โอ้ยถึงว่าไปทำไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้คือเขาแนะนำรอบของวิชาคนที่เรียนแล้ว
ตั้งนอกรอบ
อุ้ยวันเดียวเหรอ
อะไรอ่ะ
อะไรวันเดียว
ได้เยอะมากเลยนะ
ไปด้วย อะไรอ่ะ
เพื่อลงกิจกรรมกัน
13 คะแนนเรียนใจอาสา
ไปไปลงด้วย
ใช่
ลงกันแมทเลย
โอ้ยไอ้
ไม่เหลือเลย
วันไหนอ่ะมันไม่รู้วัน
วันพุธ
<laughs>
ตอนเช้า
วันพุธตอนเช้า ไม่ว่างอ่ะเดี๋ยวเรียน
จริงเหรอ
10 โมง
พุธเช้า
เรียนแลบไงเรียนแลบ
8 โมงถึงเที่ยง
อ๋อ ใช่ของนัดมีเรียนแบกไงแบกที่เราจะเรียนพรุ่งนี้อ่ะ ของมัธนาเรียนอังคารพุธ
ลง 651 2ไปเลย
แต่เราเรียนพฤหัสศุกร์
นั่นแหละเธอรีบทำต่อให้เสร็จแบบเขี่ยเชื้อที่เธอเพาะมาใช่ไหมแล้วก็ วนวนวนแล้วก็ทำให้เสร็จย้อมให้เสร็จ ระหว่างรอย้อมอันนั้นก็ทำอันเก่าไป
อ๋อ ระหว่างรอยอมเอา
จอดไหนอะ
พอหน้าหายอ่ะ ลงอะไรแล้วไม่ไปเหรอทำอะไรกัน อะไรนี่
เรียนเน้นไปไหม13 คะแนนใจความจิตอาสา
แล้วเราไม่ได้เรียนเสกเดียวกันเหรอ พูดถึงอะไรนี่ขออีกรอบนึงพูดถึงอะไร
ตอนนั้นเรียนเสร็จไหนอะ
ช่วยงานวันเทคนิคการแพทย์
งง วันไหน
วันพุธนี้
กี่โมง
พุธ
8 โมง
พุธนี้เรามีเรียน
ไม่มี
มีที่
ตอนบ่าย
พี่ sec 1 sec 2เขาเรียนกันไปอ่ะ
เราเรียนตอนบ่าย
จริงเหรอ
อ๋อเราเรียนตอนวันพุธเหรอ
ใช่บ่ายโมงเพราะว่าของเพื่อนล่าสุดเขาเรียนบ่ายโมง
ใช่ ของเราเป็นพุธเนี่ยถึงนี้
อันนี้ตอนเช้า
มันคือวิชาอะไรแล้วนะวันพุธนั้น
เพราะว่าเพื่อนลงกันเต็มเลย sec ที่เราว่ากันอะ
8 โมงถึงกี่โมง
8 โมงถึงเที่ยง
มันคือลงอะไรอะนี่ วันเทคนิคการแพทย์เหรอเขาให้เราทำอะไรไปนั่งเฉยๆเหรอ
ไม่ไปช่วยงาน
ช่วยงานอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะน่าจะแบบไปจัดของจัดอะไรอย่างงี้มั้ง ถ้าให้เดาไม่ผิดอ่ะนะ
พุธเช้านี่กี่โมงอ่ะ8 โมงเหรอ
8 โมงถึงเที่ยง ที่สถาปัตย์
ถาปัด
นี่ ในแชทกลุ่ม
เขาจดถงกลางด้านล่างเหรอ
จัดตรงกลางไม่จดนะจัด
จัดถงกลางด้านล่าง <laughs> ถ้าหน้าหัวเราะไอ้ไร
จด จดตรงกลาง
เขาตัดถงกลางด้านล่าง
แล้ว
ลงดีไหม แต่มัน8 โมงเลยอันนี้
8:30ถึงบ่าย 3
8 โมงเธอไปนอนเถอะ
8 โมงถึงเที่ยงก็ได้ครับ
<laughs> มัน8 โมงเช้า
8 โมงถึงเที่ยงค่ะเพราะว่าบ่ายโมงเราไป
แล้วมันว่างวันเดียววันพุธของเราอะ
บ่ายโมงว่าง
บ่ายโมงไม่ว่างเอ็งไม่รู้อะดิบ่ายโมงเรามีไปเรียนวิชานู้น
แต่อยู่คนละเสกกันหรือเปล่า
ไปทำคอมเอ็นโนตอ่ะ
โอ้จริงด้วยว่ะ
เอ อบ่าย
เอ็นโนตอะไรวะ
มันชื่อเอ็นโนตหรือเปล่า
เอ็นโนตทำวิจัยอะไรอย่าง
เออใช่เอ็นโนตอะถูกแล้ว
อ๋อ อ๋อ
วันพุธเราเลยไม่ว่างตอนบ่ายไงนี่เพราะถ้าเกิดว่าวันพุธเราว่างอ่ะเราจะไม่ลังเลทีพอมันไม่ว่างแล้วมันไม่ลังเลแล้วอ๋อมันก็ลังเลแล้ว
แล้วเนี่ยไปไหม
<laughs>
ไม่ใช่วันพุธนี้วันพุธที่26
พุธที่
เอ๊ะก็วันพุธนี้ไง
ก็วันพุธนี้ไง
เอองง
<laughs>
เรากำลังมึนเนไปไหม
ไปดีไหม เรากลัวเราไม่ตื่นอ่ะ
ไปเถอะเนท โอ้ยเนท
นี่ไง
ตื่น
วันนี้ก็ตื่นอยู่
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เดี๋ยวซาน่าไปปลุกถึงเตียงเลย
ใช่ เรารู้จักห้องกันแบบโคบโคบโคบเราสามารถทำได้
<laughs> เดี๋ยวน้องออกมาด่าน้องสามคนเรียนบัญชี
ก็ได้ไงให้เนทให้ตื่นไง
<laughs>
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ไปได้ตั้งคะแนนตั้ง13คะแนน เราไป
น่าเสียดายตอนไปฝึกงาน
อืม
ทำบอกแล้วได้คะแนน10คะแนน
อะไรอะ
ตกลงไม่ได้เหรอ
งง
ไม่ได้ได้ของเทอมที่แล้วแล้วไปฝึกงานบอกว่าได้เทอมหนึ่ง
แล้วซาน่ารู้ได้ไงว่าไม่ได้อะ
เขา
เขาบอกเหรอ
เนตอ่านเลย
<laughs> มันธนาจะรู้ไหมรู้เหรอ
อ่านไลน์
<laughs>
อ่านไลน์เถิดขอร้อง
รู้แต่ไม่เข้าใจอ่ะเห็นเข้าไปอ่านแล้วแต่ว่า
ก่อนหน้านี้คือเขาบอกว่าได้คะแนนใจอาสา10คะแนนของเทอมนี้ปะแล้วก็เนี่ยเขาไปเปลี่ยนเขาบอกว่าเนี่ยได้ของเทอมที่แล้วนะป่วย ป่วยจริง
ตั้ง10 คะแนน
แล้วเทอมนี้เทอมที่แล้วมันไม่ต่างกันเนาะ
กว่าจะหาได้
จริง เราไป
เทอมที่แล้วก็นั้นน่ะปีสองไหมอ่ะ
ใช่ปีสองเทอมสาม
อะไรปี2เทอม3
สวัสดีปีสามเทอมหนึ่ง
อ๋อใช่ ไม่สวัสดีนี่สวัสดีแต่เช้าแล้ว
เปิดเทอมมา 2 สัปดาห์แล้วเนี่ย
เปิดเทอมมา2 สัปดาห์แล้วมาสวัสดี
ก็เราเพิ่งได้เรียนน่ะ
รู้เลยว่าไม่เข้าเรียน
<laughs> ลากลับบ้าน
ไปตลาดกันตลาดกัน
ไปตลาดกัน เอาแบตหมดเหรออ๋อเปล่าไม่ได้หมด ทำอะไรอ่ะ
ตอบแชทซี ไป นัดทำอะไรหรือ นัดไปทางนู้นนะ
ทางเดิมทางลัด
ใช่ ไป
ทางที่มันเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนะไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายไปทาง47อ่ะ <laughs> ไอใช่
มันมีสองคำนะเลี้ยวซ้ายกับจุดตรงกลาง โอ้ว้าว จุดตรงกลาง ลืมมาหันอากาศไปนิดหน่อย
เชื่อแล้ว
เหนื่อยจังเลยขับจนเหนื่อย ชอบพูดเยอะๆนะ